กลายเป็นดราม่าเดือดแซงข่าวการเมืองไปแล้วตอนนี้สำหรับดราม่าของวงการนักร้องลูกทุ่งของตั๊กแตนชลดากับจ๊ะนงผณีจากที่ก่อนหน้านี้ตั๊กแตนได้โพสต์ร่ายยาวถึงกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งพร้อมฝากบอกให้ระวังให้ดีดังได้ก็ดับได้อย่าหยิ่งผยองเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนงานนี้ทำเอาหลายคนที่ติดตามฮือฮากันยกใหญ่พร้อมกับโยงไปที่จ๊ะนงผณีกับเอ็มวิทวัฒน์ทำเอาจ๊ะและเอ็มได้ออกมาไลฟ์สดเคลียร์ชัดๆไปเลยทั้งประเด็นเรื่องแซงคิวนินทาและการโพสต์ถึงต่างๆพร้อมประกาศกร้าวต่อไปนี้จะไม่ขอยกมือไหว้ไม่นับถือจากนี้ก็เกลียดกันไปเลยเจอหน้าก็จะไม่ไหว้เกลียดกันก็ไม่ต้องยุ่งกันซึ่งหลังจากที่จะไลฟ์จบตั๊กแตนก็ขึ้นไลฟ์ต่อทันทีพร้อมแฉลกถึงจะยืนยันไม่ได้แซวคิวใครและถามหาเรื่องมารยาทว่ามีไหมจากประเด็นดังกล่าวถูกเป็นที่พูดถึงอย่างมากด้านชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันกระหน่ำและงานนี้ถึงขั้นไปขุดคลิปและภาพของตั๊กแตนกับจ๊ะขณะที่ไปร่วมรายการคุยแซบโชว์เมื่อสองปีก่อนซึ่งตอนนั้นจ๊ะเป็นแขกรับเชิญและตั๊กแตนเป็นพิธีกรและได้ยกมือไหว้ทักทายก่อนเข้ารายการจากภาพดังกล่าวทำเอาหลายคนต่างแซวตั๊กแตนยับเลยทีเดียว เพราะก่อนหน้านี้ตั๊กแตนได้ถามจ๊ะกลางไลฟ์ว่าเข้าใจมารยาททางสังคมไหมอย่างที่จ๊ะพูดว่าเจอพี่แตนไหว้ทุกครั้งนะขอโทษนะน้องไหว้พี่ตอนไหนเหรอรายการไหนงานไหนหรือพี่ต้องไหว้น้องก่อนพี่โตมาในสังคมที่ผู้ใหญ่สั่งสอนเราต้องเคารพคนที่อายุมากกว่าโตกว่าพ่อแม่พี่สั่งสอนมาแบบนี้ถ้าพี่เข้าใจผิดพี่สามารถไหว้น้องได้นะพี่ปรับเปลี่ยนได้นะน้องไหว้พี่ที่ไหนหรือว่าพี่ความจำเสื่อมเขาไม่เคยไหว้เรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว